หนูทนนะหนูไม่เคยบอกเลิกเขาเลยเพราะว่าแบบหนูหนูแม่งหนูรักเขาอะหนูทนมาตลอดแล้วก็สี่เดือนเลิกไปสี่เดือนจนท้องเก้าเดือนหนูไม่เคยปรากฏตัวที่โรงพยาบาลเขาเลยไม่เคยทำให้เขาเสื่อมเสียเลยพี่ หนูแบบใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวแบบเงียบๆทรมานใจจะขาดอะพี่ แล้วพ่อกับแม่หนูแบบเออเห็นหนูเป็นอย่างนี้เขาจะทุกข์ขนาดไหนอะแล้วนะวันนี้แบบหนูสู้มากับลูกสาวหนูในครรภ์อะพี่รู้ไหมเขาเป็นเด็กที่แบบไม่เคยทำให้หนูมีภาวะอะไรเลยนะตั้งแต่ท้องอะเขารู้มากเลยพยายามบอกเขาตลอดเวลาที่ไปโรงพยาบาลเราจะเจอกันเดือนละครั้งอะไรเงี้ยบอกเขาบอกว่าเออหนูเดี๋ยวแบบแม่พาเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอป้าแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวป้าจะไปดูเราอัลตราซาวด์ด้วยกันนะลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูไม่เคยสอนให้แบบลูกต้องอะไรเลยหนูทำไอจีลูกหนูขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บความทรงจำอะ โพสทุกอย่างว่าแบบเนี่ยป้าดูแลแม่ดีมากๆเลยนะตอนแม่ท้องแต่คือเขาบล็อกหนูไปไม่เคยถามหนูเลยว่าหนูมีชีวิตอยู่ยังไงอะ หนูอุ้มท้องลูกหนูมาหนูรักลูกหนูแบบสุดๆนะพี่ นะวันนี้แบบมีคนบอกว่าเฮ้ยหนูเพิ่งอายุยี่สิบหกเองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะแบบทิ้งลูกคนนี้ไปลืมลืมน้องไปหนูพยายามทำหลายครั้งอะพี่พยายามไปเข้าวัดไปแทบจะบวชโกนหัวเลยนะสองสามวันเนี้ยแต่แบบหนูทำไม่ได้อะหนูทิ้งลูกหนูไม่ได้อะไม่ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นหนูต้องมานั่งรายการเนี้ยหนูคิดถึงลูก หนูหนูรักลูกคนนี้มากอะพี่พี่ช่วยหนูเถอะหนู หนูใจจะขาดมาหลายวันนะพี่หน้าลูกหนูยังไม่เห็นลูกหนูอยู่บ้านไหนหนูยังไม่รู้อ่ะ หนูสู้กับเขามาสองคนอ่ะหนูพยายามบอกตัวเองตลอดว่าเออแม่จะแบบทำให้หนูออกมาแข็งแรงที่สุดแม้กระทั่งแม่โดนทิ้งในวันนี้เออพี่รู้ไหมเขาคลอดออกมาเขา ไม่ได้เข้าตู้อบไม่เข้าแบบเขาแข็งแรงมากอะ แม้กระทั่งอาจจะไม่ได้ถึงสี่สิบวิพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาเขาเป็นเด็กแบบสู้ชีวิตมากอะพี่
อืม
หนูคิดถึงลูกอะณวันนี้หนูขอเห็นหน้าลูกหนูหน่อยหนูขอ ลูกหนูหน้าเป็นยังไงตอนนี้หนูคิดถึงใจจะขาดอะ
เอาลูกคืนอย่างเดียวไม่ต้องการ
หนูบอกเลยว่าณวันนี้หนูอโหสิกรรมให้หมดหนูไม่เคยโกรธเลยหนูยังรักเขาเหมือนเดิมในสิ่งที่เขาทำให้หนูเรามีความทรงจำดีๆต่อกันวันนี้เรามีลูกที่น่ารักมากน้องน่ารักมากไม่โกรธแล้วก็จะไม่เอาคดีความอะไรกับทางบ้านเขาทั้งสิ้นแต่ขอหนูเจอหน้าลูกวันนี้หนูไม่อยากกลับสุพรรณไปตัวเปล่าอ่ะพี่หนูทรมานสุดๆอ่ะ หนูขอลูกหนูคืนหนูพยายามต่อสู้ทุกคืนพยายามติดต่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะเจอหน้าลูกอะพี่
พี่หนุ่มครับ
ครับ
คดีนี้พี่ขอรับทำเอง
พี่จะรับทำนะคดีนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า งั้นเดี๋ยวพี่รับพี่รับนะเป็น
เดี๋ยวพี่จะจะฟ้องคดีนี้เอง
โอเค
คือคุณแม่ไม่ได้ต้องการมีเรื่องฟ้องไง
คุณแม่ มา มาเอาลูกมาให้หนูดูหน่อยได้ไหมวันเนี้ย หนูจะหนูจะไม่ทำอะไรครอบครัวมาเลย
ขอจบอ่ะ
มาให้หนูเจอหน้าลูกหนูหน่อยลูกหนูอยู่ไหน
อยากเอาเด็ก